รอฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับวันนี้จะมานะครับ แนะนำวิธีการใช้ปพนะครับของ ปีการศึกษา 2505 2567 เนาะ ก็จะ มีเสริมนะครับเพิ่มเติมนะเพื่อ ความสะดวกนะความรวดเร็วเพิ่มมากขึ้นจากเทอมที่แล้วนะครับ นั้นก็จะมาอธิบายในคลิปนี้นะครับ โอเคผมก็จะให้ลิงก์นะครับประมาณนี้เนาะ ในส่วนของสามัญศาสนาและก็ปวชนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับมันจะมาหน้านี้นะ ก็ให้ท่านทำสำเนาไฟล์กดทำสำเนาได้เลยนะครับ สักครู่นะครับ ทีนี้มันก็จะสร้างสำเนานะครับ ให้ท่านเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไฟล์นี้นะครับมันก็จะเข้าไปอยู่ใน โฟลเดอร์นะครับไดรฟ์ของฉันนะครับ ท่านก็อาจจะไปทำ โฟลเดอร์ใหม่นะครับก็สามารถที่จะไปทำจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นะพอมันสร้างโฟลเดอร์เสร็จสร้างไฟล์สำเนาเสร็จนะครับมันก็จะ บอกเลยว่าเนี่ยไฟล์อยู่ตรงไหนนะครับก็กดไปดูตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันอยู่ในไดรฟ์ของฉันนะครับนี่ครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปเก็บได้เลยนะว่าจะให้ไปเก็บที่ไหนหรือจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่เพื่อให้มันง่ายในการค้นหานะครับ ผมจะ ลองใส่นี้ โอเคนะครับทีนี้พอสร้าง สำเนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ให้ทำการแก้ไขชื่อให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับ ในการใช้ปพ5เนี่ยครับเพื่อให้มันทำงานได้สมบูรณ์นะครับมันจะมีการขอสิทธิ์นะครับเพื่อเข้าใช้ในไฟล์ทุกครั้งที่คุณครูทำไฟล์สำเนามันจะขอนะครับสิทธิ์ในการเข้าใช้2ครั้งนะ ครั้งแรกเลยนะครับคุณครูทำไฟล์สำเนาเสร็จปุ๊บมันจะมีไอ้แถบสีเหลืองนี้นะอันนี้คือในครั้งแรกเลยนะครับ ก็กดอนุญาตนะครับอนุญาตตรงนี้คือเพื่อให้ Google Sheet เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปในลิงก์ของตัวนี้เพื่อดึงรูปภาพมาได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ในส่วนที่2นะครับก็ให้คุณครูเข้าไปทำเลยนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นปุ่มนะครับเป็นปุ่มรีเซ็ตสูตรนะครับ ในกรณีที่คุณครูเริ่มต้นใช้งานแล้วก็ในกรณีที่คุณครูทำเขาได้ทำให้สูตรมันเสียนะครับหรือว่าไปพิมพ์อะไรบางอย่างแล้วมัน error ขึ้นมาก็สามารถมารีเซ็ตตรงนี้ได้นะครับก็ ในส่วนของสามัญนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือหน้าแต่ละหน้าเลยนะครับตรงนี้ผมเรียงให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ คุณครูกดตรงไหนก็ได้นะครับผมแนะนำให้ไปกดตรงนี้นะในกรณีที่คุณครูเป็นครูสามัญเนาะมันก็จะมีให้คุณครูเลือกนะว่าคุณครูจะใช้ ของทักษะไหนนะครับเพราะว่าในการคำนวณคะแนนมันจะคำนวณไม่เหมือนกันเนาะ สมมติว่าคุณครูเป็นคุณครูทักษะภาษานะก็กด เพื่อยืนยันสิทธิ์เพื่อเปิดให้ Google Sheet สามารถใช้ โค้ดได้นะครับ ก็กดหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวรอมัน เนี่ยครับมันจะขออนุญาต ให้เราให้สิทธิ์นะครับ ทุกครั้งที่ทำไฟล์สำเนา มันจะต้องขออนุญาตแบบนี้นะครับจำไว้นะครับมี 2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกคือสีเหลืองตะกี้นะครับ ครั้งที่ 2 คือตรงนี้นะอ่ะกดตกลงครับ มันจะเด้งไป เปิดหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกว่าเราต้องการใช้ ใน อีเมลไหนนะครับ ก็กด สักครู่นะครับทีนี้อนุญาตครับ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ สามารถใช้งานได้เต็มระบบแล้วนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ คุณครูจะเห็นหน้าตาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ใช้ในปพจะอยู่ในหน้าเดียวนะครับ จะแตกต่างกับไฟล์เก่าก็คือเราจะต้องไปแก้สองหน้าเนาะ อันนี้คืออยู่ในหน้านี้ครบนะครับ อ่ะสิ่งที่คุณครูจะต้องไปแก้ไขนะครับ ก็คือผมเน้นให้อยู่ใน พื้นหลังสีเหลืองนะครับ อันนี้คือเป็น พื้นที่ที่คุณครูจะต้องแก้ไขให้มันตรงกับคุณครูเองเนาะ ก็จะมีรายวิชานะครับ ตรงนี้ นะครับ รหัสวิชานะครับ ตัวนี้จะให้เลือกนะครับกี่หน่วยกิตนะครับ แล้วก็ สอนชั้นไหนนะตรงนี้นะครับคุณครูต้องเลือกนะ เพราะว่าถ้าเราเลือกชั้นนะครับ มันก็จะรันดึงรายชื่อมาอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จำนวน ทีนี้ โอเคนะครับ ในส่วนของข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับรายวิชาชั้นเรียนที่เราสอนนะครับ ที่เราใช้ปพนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเครื่องมือในการรันวันที่ให้อัตโนมัตินะครับสิ่งที่คุณครูจะต้องทำก็คือให้คุณครูใส่วันนะครับ วันที่ครูสอนใน 6 คาบแรกนะ6คาบแรก สมมติว่าผมสอน 2 คาบ 4 คาบต่อสัปดาห์นะครับ ผมก็จะเลือกนะสมมติว่าวันแรกที่ผมสอนเลยนะครับก็คือวันที่ 16 คาบที่ 2 เป็นวันเดียวกันเนาะก็ใส่ไป นะครับ ต่อไปคาบที่ 3 สมมติว่าผมสอนในวันจันทร์นะครับ ก็ใส่ไป วันจันทร์ ต่อไปก็วันพฤหัส นี่นะครับ วันพฤหัสวันที่ 23 โอเคนี่ครับ6คาบแรกเนาะพอคุณครูใส่ถูกต้องนะครับ ตามปฏิทินปฏิบัติงานเนาะตรงนี้มันจะช่วยให้ ช่วยดึงครับวันที่มาให้คุณครูเรียบร้อยแล้ว มันก็จะอ้าง ตามหน่วยกิตเนาะคุณครูมีหน่วยกิตเท่าไหร่ มันก็จะดึงตรงนี้มาให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นมากๆที่คุณครูจะต้องใส่ 6 คาบแรกให้ตรงนะครับตรงนี้นะครับ อ่ะกลับไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดครูผู้สอนนะครับหัวหน้าหมวดอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะคุณครูก็ใส่จะพิมพ์ก็ได้นะตรงนี้นะถ้าสมมติว่าคุณครู กดเลือกหานะตรงนี้แล้วไม่มีนะคุณครูสามารถพิมพ์เข้าไปได้ หรือในกรณีที่ชื่อมันยังผิดอยู่นะคุณครูก็สามารถที่จะพิมพ์เองได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ พอคุณครูพิมพ์เสร็จแล้วมันจะขึ้นไอตัวแจ้งเตือนสีแดงไม่เป็นไรครับมันแค่แจ้งเตือนเนาะอ่ะ ตรงนี้นะครับ สมมติว่ามันหาแล้วมันหายากนะคุณครูสามารถพิมพ์ เข้าไปบางตัวได้นะครับเดี๋ยวมันก็จะ กรองให้นะครับ นี่ครับมันก็จะกรองให้ นะครับ โอเคนะครับอันนี้ในส่วนของชื่อของผู้สอนเบอร์โทรศัพท์นะครับตรงนี้มันจะไปรันในส่วนของใบปะหน้าข้อสอบนะใบแปะหน้าสอบข้อสอบ ซึ่งผมได้เตรียมให้ตรงนี้นะครับแบบฟอร์มต่างๆตรงนี้ครับก็จะดึงมาให้นะครับในส่วนของเบอร์มือเบอร์ติดต่อนะครับคุณก็ใส่ทีนี้ตรงนี้นะครับเบอร์ติดต่อเนี่ยคุณครูจะต้องนะครับ ให้มันมีเครื่องหมายไอ้ฟันไอ้อะไรเขาเรียกอะไร single quote นะครับ single quote นะหรือไอ้ขีดอันนึงเนี่ยก่อนหน้าศูนย์เสมอนะครับ หรือคุณครูอาจจะลบนะครับแล้วก็ให้มันเหลือแค่ ตรงศูนย์นะตรงนี้ ลบให้เหลือแค่นี้แล้วก็ใส่เบอร์ของคุณครูไปนะครับ ห้ามลบนะไอ้ขีดศูนย์นะเดี๋ยวว่าถ้าครู ใส่เบอร์ตามปกติโดยที่ไม่มีขีดมันจะทำให้ศูนย์หายไปนะ ก็ประมาณนี้นะ โอเคต่อไปก็จะเป็นในส่วนของหมวดนะครับก็เลือกหมวดได้เลยนะครับ หน้าหมวดนะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ท่านเลยนะพอคุณครูใส่ครบในส่วนของพื้นที่สีเหลืองตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับข้อมูลทุกอย่างมันก็จะดึงไปในทุกๆหน้าให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับตะกี้ผม วันนี้ลบก่อน ลบ ผมจะใช้ในส่วนของ ทักษะภาษาเนาะ ลบออกถ้าเป็นไฟล์สำเนาตรงนี้จะว่างเนาะเพราะฉะนั้น ทีนี้คุณครู กดนะครับ ทักษะภาษา กดไป ครั้งต่อไปหลังจากที่เราอนุญาตใช้สิทธิ์แล้วมันจะไม่ขึ้นแล้วนะครับมันก็จะ ดึงสูตรที่ผมเขียนไว้นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมันรีเซ็ตให้ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของทักษะภาษานะครับถ้าคุณครูกด ทักษะไหนของคุณครูมันก็จะขึ้นมานะทักษะวิชาการตรงนี้ทักษะภาษาไม่ใช้นะครับคุณครูก็ ซ่อนได้นะครับซ่อนได้ เช่นเดียวกันกับทักษะชีวิตไม่ใช้ในส่วนนั้นเนาะแต่ถ้าเป็นทักษะวิชาการก็จะใช้พื้นที่ตรงนั้นนะ โอเคทีนี้ อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นโหมดการคิดคะแนนรวมเนาะที่มีปัญหาในเทอมที่แล้วเนาะในกรณีที่คะแนนมันอะไร บางคนบอกว่าคะแนนมันแสดง60แล้วแต่ทำไมยังไม่ได้เกรด2นะมันก็คือปัญหาตรงนี้แหละนะครับก็ผมให้คุณครูเลือกได้เลยนะว่าคะแนนที่คุณครูได้เนี่ยจะต้องการให้มันปัดตามหลักคณิตศาสตร์ไหม เช่น 59.6 นะให้มันปัดเป็น60เลยไหมนะครับหรือไม่ปัดคุณครูสามารถเลือกได้เลยนะครับยกตัวอย่างนะครับ ผมมีคะแนนนะครับของเด็กคนนี้นะครับ59โทษ59นะครับจุด ตามหลักคณิตศาสตร์ถ้าเราปัดนะครับมันจะปัดเป็น60อัตโนมัติใช่ไหมครับตัวนี้ยังไม่ปัดเนาะก็ยังเป็น 1.5 อยู่ ถ้าคุณครูกดตรงนี้ปึ๊กนะครับ คะแนนมันก็จะปัดไปตามหลักคณิตศาสตร์ให้โดยอัตโนมัติ นะครับนี่ขึ้นอยู่กับคุณครูเลยนะครับจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมด สอบวัดผลนะตรงนี้คือเป็นข้อมูลที่จะให้มันดึงในไอ้ตรง นี้นะ เนี่ยครับ จะดึงตรงนี้ สอบวันไหนวันที่สอบอะไรตรงนี้ครับมันก็จะดึงมาคุณครูก็ใส่ให้ถูกต้อง พอวันใช้งานจริงคุณครูก็แค่กด print นะครับกด print นะครับแล้วก็แบ่ง ในตรงนี้เดี๋ยวจะสอนทำเป็นคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ คือเรากำหนดได้ว่าแต่ละหน้ามันจะออกมาในลักษณะแบบไหนนะครับเนี่ยคุณครูก็สามารถได้เลยเนาะ ลากมา เนี่ยครับ อันนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับค่อยว่ากันอีกทีโอเคนะครับ ต่อไปนะครับหน้านี้ครับหน้านี้ใบรายชื่อนะ ใบรายชื่อนะครับคุณครูสังเกตจะเห็นว่าไอ้แถบคอลัมน์ V นะครับคอลัมน์ V ตรงนี้มันจะมีเครื่องหมายถูกติ๊กถูกอยู่นะครับตรงนี้จะใช้ในกรณีที่คุณครูนะครับสอนสายศิลป์ภาษาใช่ไหมครับที่แบบว่า ในห้องนี้คุณครูไม่ได้สอนทั้งหมดนะครับคุณครูสอนแค่บางคนแค่บางคนเท่านั้นนะครับก็ คุณครูก็ติ๊กออกเลยนะครับ นักเรียนคนไหนที่คุณครูไม่ได้สอนนะครับคุณครูก็ติ๊กออก ติ๊กออก ติ๊กออกนะครับส่วนถ้าไม่ใช่ทักษะศิลปภาษาที่คุณครูสอนหมายความว่าสอนทั้งห้องอ่ะก็ไม่ต้องไปยุ่งตรงนี้ก็คือคุณครูจะต้องติ๊กนะครับ เพราะว่าต้นฉบับเนี่ยผมติ๊กให้ทั้งหมดแล้วนะครับแต่ในกรณีคุณครูที่จะต้องการเอานักเรียนบางคนออกจากรายชื่อนะครับคุณครูก็ติ๊กออกเพราะนั้นนะ สมมติว่าผมต้องการให้เด็กชายมูฮัมหมัดไฮกานะ ออกนะครับก็คือไม่ได้สอนเด็กคนนี้นะคุณครูก็ติ๊กเลยจะเห็นว่าไอ้ตรงรายชื่อนะครับก็จะ ดึงเด็กคนออกเรียบร้อยแล้วก็เรียงลำดับใหม่ นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ในส่วนของคุณครูที่จะต้องใช้งานโหมดนี้เท่านั้นเนาะส่วนคุณครูที่ไม่ได้ใช้โหมดนี้หรือคุณครูที่สอนทั้งห้องนะก็ให้ติ๊กถูกทุกคนอย่าลืมนะครับ โอเคนะครับต่อไปในส่วนของหน้าปกก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นในส่วนนี้ ตัวนี้ผมลืมใส่ ชื่อครูผู้สอน ตรงนี้นะครับถ้าคุณครูต้องการพิมพ์เนาะ คุณให้มันมีชื่อที่เราพิมพ์หมายถึงชื่อของผู้สอนของเรานะคุณครูก็กด เท่ากับเนาะ แล้วก็ไปหน้าข้อมูลเบื้องต้น นะแล้วก็กดตัวนี้ก็ enter ครับนี่นะก็จะ มีชื่อครูผู้สอนดูถ้าคุณครูจะเซ็นก็ปล่อย ตามปกติได้เลย แบบนี้นะ ต่อไปนะครับคำอธิบายรายวิชาเนาะตรงนี้นะ ก็จะมีประมาณนี้ส่วนคุณครูท่านไหนนะครับที่คิดว่านะครับจำนวนแถวที่ผมเตรียมไว้ไม่พอนะคุณครูใช้วิธีการเพิ่มแถวนะครับ เช่นนะครับคลุมดำนะครับต้องการเพิ่มกี่แถวนะครับก็ นี่ครับแทรกด้านล่าง โทษ สักครู่นะครับ แทรกด้านล่างนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับไม่เป็นไรเราก็ลากครับนี่ เรียบร้อยนะครับ เพิ่มด้านล่างลากเรียบร้อยนะครับทีนี้พอคุณครูปริ้นเนี่ยบางทีมันอาจจะเลยใช่ไหมไม่เป็นไรก็ให้มันเป็น2หน้าอย่างนี้นะ ให้มันเป็นสมมติมันปริ้นออกมามันมี2หน้าก็คุณครูก็ปริ้น2หน้าไม่มีปัญหาอะไร นะครับ โอเค ต่อไปในส่วนของการบันทึกการไม่มาเรียนก็ปกตินะครับก็ทำตามปกติ เนาะ การลงคะแนนก็ปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็พิเศษมากว่าเทอมที่แล้วก็คือเราไม่ต้องไปทำอะไรในหน้านี้เนาะคุณครูใส่ หน่วยกิตนะครับไปนะครับ เท่าไหร่มันจะคำนวณตามนี้เลยนะสมมติว่าผมสอนแค่2คาบต่อสัปดาห์เนาะเนี่ยครับ ตรงนี้มันก็จะ ดึงมาให้เรียบร้อย นะครับวันไหนที่เป็นช่วงวันหยุดนะครับคุณครูก็แค่ เปลี่ยนสีข้อความเป็นสีแดง อย่างนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการ แนะนำนะครับการใช้งาน นะครับปพนะในเทอมนี้เนาะ นิดนึงนะครับก่อนไปนะครับ ก่อนไปนะครับสมมติในกรณีที่คุณครูไปกดอะไรหรือไปกดเนี่ยกดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะสมมติคุณครูกดใช่ไหมฮะแล้วก็คุณครูทำการ space bar นะครับให้มันว่างไว้อย่างนี้แล้วก็ enter นะสูตรจะเสียทันทีใช่ไหมเนี่ยมันจะหายไปทันทีเลยนะครับหลายคนเจอนะครับแล้วก็ทีนี้ กลัวแล้วกลัวมันจะพังนะรอบนี้ไม่เป็นไรครับมีเครื่องมือนะสมมติว่าในกรณีที่มันเป็นแบบนี้นะครับคุณครูไม่ต้องตกใจกลับไปที่หน้าแรกครับ ทำการรีเซ็ตสูตรต้องการรีเซ็ตหน้าไหนครับการบันทึก การไม่มาเรียนนะครับคุณครูก็ไปรีเซ็ตครับ กดหนึ่งครั้ง แล้วก็รอนะครับรอให้มันมีคำว่าสิ้นสุดนะครับ โอเคตกลง รอเนี่ยครับสิ้นสุดสคริปต์นะครับกลับไปดูครับ เนี่ยนะครับก็จะกลับมา นะประมาณนี้เนาะ ทีนี้สุดท้ายของสุดท้ายนะครับในกรณีที่คุณครู ใส่ห้องแล้วก็มันมีรายชื่อขึ้นมาแล้วนะ ทุกครั้งนะครับหมายความว่าหลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมอยากให้คุณครูทำการซ่อน ไว้เลยนะครับก็คือซ่อนเลยเดี๋ยวครูลืมนะซ่อนก็คือซ่อนแถวที่ไม่มีข้อมูลนะ ก็คือตั้งแต่ แถวหลังจากคนสุดท้ายไปจนถึงแถวรองสุดท้ายนะครับคลุมดำอย่างนี้นะครับแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็ซ่อน เพราะว่าเวลาเราปริ้นมันจะได้ปริ้นออกมาแล้วมันเต็มหน้า ไม่เลยไม่เกินหน้าครับประมาณนี้นะ ก็คือให้คุณครูทำนะก็จะมี2หน้านะครับก็หน้าที่เป็นบันทึกการไม่มาเรียนกับหน้าที่เป็นลงคะแนน นะครับ แบบนี้นะ ทีนี้ สำหรับคุณครูที่ไม่ใช่ทักษะภาษานะ ขั้นตอนที่2หลังจากที่เรากดยืนยันสีเหลืองนะครับ ก่อนที่จะไปเปลี่ยนอะไรทุกอย่างให้คุณครูทำการกดตาม ทักษะของตัวเอง ก่อนนะครับ เช่นตอนนี้ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นของทักษะวิชาการนะ ผมก็จะกด นะครับ แล้วก็รอ สิ้นสุดโอเคนี่กลับมานะครับจะเห็นว่ามันเป็นของ ทักษะ วิชาการเนาะ ทักษะวิชาการก็คุณครูก็ไปใส่คะแนนด้านหลังเนาะ ทักษะวิชาการครั้งที่หนึ่งแก้ครั้งที่หนึ่งก็ใส่นี้เดี๋ยวคะแนนมันก็จะ ไปเองนะครับ นะครับ นะครับในส่วนของถ้าเป็นทักษะ ชีวิตหลักก็เหมือนเดิมครับ กดหนึ่งครั้ง รอ ให้มันขึ้นคำว่าสิ้นสุดกลับไปอันนี้ก็จะเป็นของทักษะ ชีวิตนะครับ โอเคตรงนี้จะไม่มีเนาะชีวิต จริงๆอ่ะ เนี่ยมันจะว่างอย่างนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่ากดผิดเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเหมือนที่ผมลบตะกี้เนาะตะกี้ผมทำของทักษะวิชาการมาเวลากดสูตรมันจะ ไม่ลบออกตรงนี้เพราะว่าถ้าผมใช้สูตรตรงนี้เวลากดปุ๊บมันจะหายเพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่หายเพราะว่าผมไม่ได้บังคับลบนะ เพราะว่าถ้าในการใช้งานจริงสมมติว่าคนที่ใช้งานเนาะจะใส่ว่าตรงนี้เราเก็บคะแนนอะไรกี่คะแนนนะคุณครูสามารถพิมพ์เองได้เนาะแต่เวลากดสูตรปุ๊บถ้าตรงนี้ผมบังคับให้มันหาย ข้อมูลของท่านก็จะหายไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น นะครับก่อนเริ่มต้นการใช้งานนะครับอย่ากดผิดทักษะนะครับไม่งั้นจะต้องมานั่งลบอะไรอีกเนาะ ตัวเองทักษะไหนหรือสมมติว่าบางคนอยู่ทักษะวิชาการเนาะเป็นทดลองเป็นแลบเนาะซึ่งมันจะเก็บ30 30ไม่ได้นะก็ให้เลือกใช้ของทักษะภาษานะครับหรือทักษะชีวิตก็เช่นเดียวกันในกรณีที่ไม่มีคะแนนเก็บ แบบทั่วไปนะเป็นคะแนนเก็บที่เราต้องเก็บเองนะคุณก็ใช้ของทักษะภาษา นะครับ โอเคนะครับสุดท้ายก็ประมาณนี้ครับ ในการ แนะนำวิธีการใช้นะครับ ไม่เข้าใจยังไงก็นะครับสามารถที่จะเรียก ถามได้ตลอดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีแนะนำการใช้ปพออนไลน์ในเทอมนี้ เพียงเท่านี้ครับหวังว่ามันจะช่วยให้ ลดภาระงานคุณครู ไม่มากก็น้อยนะครับ มีข้อติชมอะไรยังไงก็สามารถติชมได้ ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์